ไม่สามารถเอาชนะได้ในเวลาปกติ KentoHaraguchi ปะทะเพชรพนมรุ้ง
良さそうですね。
はい。大原さんはいかが
その前に動いて当てたい。そうですね。
原口陣営。
เพชรพนมรุ้งอยู่ในกลอรี่นั้นใครก็โค่นเขายาก ถ้าเกิดไม่ขยับเวทไปเจอกับพวกตัวใหญ่ๆ ก็คือยากมากที่ใครจะสู้เขาได้จริงๆ แต่ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพชรพนมรุ้งนั้นเดินทางมาที่ไรส์เหล่านักสู้ในไรส์เนี่ยนะครับมักจะเป็นนักคาราเต้ระหว่างการต่อสู้สเต็ปเท้าน้อยมากที่จะยืนพื้นโดยมากแล้วกระโดดกระโดดตลอดเวลาคล้ายกับเทควันโดและคาราเต้ความรวดเร็วนั้นค่อนข้างสูงมาก speed หมัดกับ speed เท้ามันเร็วจริงๆ ดูดิว่าการสู้ในไรส์มันยากกว่าในกลอรี่หรือเปล่าลองดู
前回なんかこう実力候補の前倒しに行くんじゃないですかね。
เคนโตะ ฮารากุชิ แล้วก็อีกฝ่ายคือเพชรพนมรุ้ง
が得意なのが
โอ้โหคาดว่าชาวญี่ปุ่นน่าจะรอคอยคู่นี้ครับ เพราะโอ้โหมาจากกลอรี่ทั้งทีมาปะทะกับยอดฝีมือของไรส์
原口。
やっぱ圧力強強めで始めましたね。
แต่ดูดิ speed เท้า เวลาที่เคนโตะออกเนี่ยชัดเจนว่าเร็วมากครับ แต่ว่า
練習見た時もそうだったんですけども、淡々とず
ในระยะที่ประชิดตัวเนี่ยนะครับ
左ミドル。
เอี่ยโอ้โหเขาก็พยายามจะหลบหลีกนะ เพราะว่ารู้ว่าเพชรพนมรุ้งเนี่ยใช้เข่าได้ดี
前回のパターンになっちゃうんで。
เนี่ยจะแทงแต่ว่าโดนสกัดซะก่อน โอ้โหรัวมา
原口陣営。
นัวเลยโอ้จะขึ้นก้านคอ แต่ว่าโดน
その蹴り終わりのパンチとか。
เตะล่างร่วงนะครับ แทง
てくるとこう左のミドルで止める。
โอ้ยยังไงเนี่ย ทุ่มไม่ได้นะครับ โดนเตือนใบเหลืองด้วย
今でベイノアさん、
ไปหมดยกพอดี
いかがでしょうか。
だと止められちゃいますから。
เคนโตะแทงเหมือนกัน
ってくれないんですよね。
โอ้โหกระโดดแบบว่า
依然距離を取るという原口。
เสียบระยะไกลเลย
左を合わせていきましたが、
ยัด
右フック。
ต่อยไปที่โอ้โหจะขึ้นเตะ
ポジション変えたいところ。
แต่ว่าฮารากุชินี่
まあ、ごラウンドっていうのを考えて様子見
โอ้โหโดนเหมือนกันล้มไปเหมือนกันนี่โดนอีกทีหนึ่งเสียหลักครับ
で。
แล้วก็หมดยกไปลุยกันต่อ เคนโตะก็สู้อย่างยากลำบากเหมือนกันนะ โอ้โหแต่ว่าหมัดยังทำงานได้ดี
情勢が動いてきました。
เนี่ยเพราะว่าเพชรพนมรุ้งอาศัยลูกระยะประชิดแล้วก็เข้าด้วยเข่าเนี่ยครับโอ้ยจะ
上の
swing kick ไม่โดน เคนโตะไล่ต่อยเลย เตะไปทีหนึ่ง และไม่มีผู้ชนะครับ ต้องต่อเวลาพิเศษ
左ミドル
เพื่อหาผู้ชนะให้ได้แล้วก็เอี้ยหวดไปของเพชรพนมรุ้ง
まだまだこれからというような、ここはパンチでしっかりと返していきました。
เตะคืนมาของเคนโตะแล้วก็ต่อยหมัดไปของเคนโตะ
詰めて、
หมัดเข้าลำตัวครับ แล้วก็ระยะเนี้ยก็พยายามจะนัวๆเพื่อที่จะใช้เข่านะครับ แล้วก็นี่หมัดของเคนโตะ หวดไปติดบัง
なってきましたね。もう本当に。
แล้วก็โอ้โห เพชรพนมรุ้งเตะส่วนเคนโตะสวนด้วยหมัด
ああ、返した、返したい、返したい。
และต้องหาผู้ชนะแล้วล่ะ ตอนนี้ผู้ชนะคือ นี่เลย
คือจริงๆคู่นี้จะบอกว่าสูสีก็ได้ เพราะว่าหมดยกไปมันก็เสมอกันอะ ต้องต่อเวลาเพื่อที่จะหาผู้ชนะ นานๆทีนะจะเห็นใครที่ทำให้เพชรพนมรุ้งนั้นต้องลำบากลำบน คือมันจะไปยากตรงที่ speed ที่มันเร็วมากๆของพวกนักสู้ที่เป็นนักคาราเต้มาก่อนเนี่ยนะครับ ผมฝากติดตามด้วยในช่วงกลางเดือนนี้รชตะจะลงแข่งในกีฬาแห่งชาติในการคัดภาคนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนของภาค ใครที่ไปดูก็ตามเชียร์รชตะกันด้วยนะครับ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม สนคร street fight หนึ่ง นาที คลิปนี้คนดูเยอะมากเลย ผมผมลงคลิปเต็มของคู่นี้เอาไว้ในช่องสำรองของผมอะปรากฏว่าโอ้คนดูเยอะมาก ลองดู
คนนี้มาขอลงนวมด้วยครับ ในตอนที่เรากำลังฝึกซ้อมกันอยู่ คนเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยครับเขาก็คือชี เราก็เลยต้องส่ง ฟิลประตูขาวจัดการครับฟิลคนถอดเสื้อเนี่ย ฟิลเขา ยอมที่ไหนแล้วต่อยดีด้วยนะ รอบนี้นะ แต่ว่ามันจบด้วยการน็อกเอาท์ได้ยังไงรอดูแล้วกัน คือก่อนที่จะต่อยคู่นี้เนี่ย ผมล่อเป้าให้ฟิลแล้วปรากฏว่าแป๊บเดียวเขาหมดแรง เป็นเพราะว่าเขา ทำงานเยอะครับ ก็เลยไม่มีเวลามาซ้อม ก็เลยแบบยืนระยะนานๆเนี่ย ไม่ค่อยจะไหว แต่ดูการต่อยของคู่นี้ดิ โอ้นี่ดูดูจังหวะนี้ดิ เรียบร้อยแล้ว อืม